สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้ Lert Farm มาอัปเดตฟาร์มโคเนื้อโคขุน การเลี้ยงวัวแบบต้นน้ำ มาถึงวันนี้ Lert Farm เราเลี้ยงวัวมาได้ครบ 2 ปีเต็มแล้วค่ะ ท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆ หลายเดือนแล้วค่ะที่ฝนไม่ตก พื้นที่แห้งแล้ง แปลงหญ้าที่แห้งนะคะ ทางเราก็พยายามสุดฤทธิ์ค่ะ ที่จะดูแลวัวของเราให้ดีที่สุดค่ะ มาวันนี้ครบรอบ 2 ปี มาอัปเดตคอกวัวฟาร์มวัวของ Lert Farm ให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ มาดูด้วยกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตคอกมาตรฐานก่อนนะคะ ซึ่งคอกนี้แม่พันธุ์ก็จะเป็นสายพันธุ์วากิว สายพันธุ์ชาลูเล่ สายพันธุ์แองกัสแบงกัส สายพันธุ์ไทยบรามัน สายพันธุ์ช็อตฮอร์น แล้วก็สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ค่ะ ส่วนพ่อพันธุ์ที่มาผสมนะคะ ก็มีทั้ง พ่อพันธุ์วากิวค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ ตกลูกออกมาแล้ว2แม่นะคะ ก็คือน้อง ยาใจกับเจ้าทาจิค่ะ ซึ่งเป็น สายพันธุ์วากิว F2 ค่ะ ในส่วนของลูกวัวรุ่นแรกนะคะ ที่ตกลูก ที่ฟาร์มของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณปีกว่าเกือบจะ2ปีแล้วค่ะ ที่เห็นข้างหน้านี่ค่ะ เจ้าทาซานแม่กำไรทอง น้องปีใหม่น้องพลอยนะคะ ข้างหน้านี่เลยค่ะ ตอนนี้ก็โตขึ้นมาก ทางเราก็กำลังจะมีนัดที่จะทำสนเคราให้นะคะ แต่ทางช่างยังไม่ว่างค่ะ ก็คิดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม่ทองแก้วกับน้องปีใหม่ค่ะ หลังจากที่ตกน้องปีใหม่ออกมานะคะ น้องปีใหม่ก็มีอายุประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ส่วนแม่ทองแก้วตอนนี้ก็น่าจะท้องอยู่ที่ 7-8 เดือนแล้วค่ะ ยังไงก็มารอลุ้นกันนะคะว่าแม่ทองแก้วจะตกลูกออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย สำหรับรอบนี้เราให้พ่อพันธุ์คุมฝูงของเรานะคะ พ่อล็อกกี้ทำหน้าที่ผสมจริงค่ะ ในเดือนเมษายนทาง Lert Farm ได้ลูกวัวเพิ่มมาอีก3ตัวค่ะ เกิดจากแม่พันธุ์สายพันธุ์ช็อตฮอร์นแม่มณีตกลูกออกมาเป็นตัวผู้เจ้าเพชรนะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์แซนตรา แล้วก็แม่มาเรียตกลูกออกมา เป็นตัวเมีย ชื่อน้องโซเฟีย แม่มารวยตกลูกออกมาเป็นตัวผู้ ชื่อเจ้าเพชรค่ะ 3ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าเกิดในเดือนเมษายนค่ะ ข้างหน้านี้คือ แม่ยาลิกับแม่มายูนะคะ อยู่คอกติดกันค่ะ ซึ่ง2ตัวนี้ก็ตกลูกออกมานะคะ เป็นวากิว F2 เราได้ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่ง ก็จะเลี้ยงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับช่วงนี้ทาง Lert Farm ไม่มีการเปิดราคาอะไรทั้งนั้นนะคะ เราพยายามที่จะเลี้ยงดูวัวของเราให้มีชีวิตรอดค่ะ ในสถานการณ์แห้งแล้งแบบนี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ลำบากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ลูกวัวรุ่นแรกนะคะ ก็มีอายุประมาณปีกว่าเกือบจะ2ปีแล้วค่ะ อย่างแม่กำไรทองนะคะ ตัวสีแดง ก็คิดว่าอีกไม่นานก็น่าจะมีอาการเป็นสัดแล้วค่ะ ส่วนตัวผู้นะคะ เราก็จะมีเจ้าทาซาน แล้วก็ดอลลาร์ ซึ่งทางเราก็จะเก็บเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตค่ะ สำหรับอาหารนะคะ ทางเราก็จะมียืนพื้นเป็นข้าวโพดหมักข้าวโพดสับค่ะ แล้วก็จะมีอาหารเม็ดผสมบ้าง รำบ้าง หญ้าสด เราก็จะมีหญ้าเนเปียกับหญ้าในค่ะ แล้วก็ฟางมีตลอด เกลือแร่มีตลอดค่ะ เจ้าภูผา คือสายพันธุ์แซนตราที่เกิดจากสายพันธุ์ช็อตฮอร์นผสมกับสายพันธุ์บรามันค่ะ ถือได้ว่าทางเราก็ประสบความสำเร็จมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจ้าภูผาน้องเล็ก เกิดจากสายพันธุ์ไทยบรามัน ผสมกับพ่อพันธุ์ล็อกกี้ พ่อพันธุ์คุมฝูงของเรา ตกลูกออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ แม่สีขาว ตกลูกออกมาเป็นสีแดง ถือได้ว่าแม่มารวย ให้ลูกที่สวยงามจริงๆค่ะ Lert Farm ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เลี้ยงวัวนะคะ หากคลิปนี้ถูกใจ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ในส่วนของแม่พันธุ์พื้นฐานที่ตกลูกแล้ว ลูกก็มีอายุประมาณ 4 เดือน 5 เดือนนะคะ ทางเราก็ยังไม่ได้หย่านมค่ะ แม่พันธุ์พื้นฐานก็ยังไม่มีอาการเป็นสัดค่ะ ก็ปล่อยไปก่อนค่ะ ไม่อยากจะเร่งรัดนะคะ แม่โรสบีฟมาเต้เลือดร้อยนำเข้าจากอเมริกานะคะ ตกลูกออกมาเป็นตัวเมียชื่อน้องจัสมินค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้หย่านมลูกคือลูกยังเล็กอยู่ แล้วก็แม่โรสก็ยังไม่มีอาการเป็นสัดค่ะ จากที่เราสังเกตวัวแม่ลูกอ่อน ก็จะมีลักษณะซูบผอมนะคะ ทั้งที่ทางเราก็ให้อาหารปกติค่ะ แล้วช่วงนี้ก็มีอาหารเม็ดมาบำรุงด้วยค่ะ อันนี้แม่โรสนะคะยังจำได้หรือเปล่า เราก็คิดว่าจะรออีกสัก2 เดือนค่ะ ก็จะพยายามที่จะหย่านมค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมค่ะ ยังไงก็รอดูต่อไปค่ะสำหรับแม่มารวยนะคะ ถือได้ว่าเป็นวัวที่น่าจะอายุมากที่สุดในคอกนี้ค่ะ แต่ผลงานของแม่มารวยเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าแม่พันธุ์ตัวไหนเลยนะคะ สำหรับรอบนี้นะคะเราผสมกับพ่อพันธุ์ล็อกกี้ค่ะ ซึ่งเป็นการผสมจริง ล็อกกี้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงของเราค่ะ ดูจากรูปร่างลักษณะของลูกวัวแล้วนะคะ ก็สร้างความภูมิใจให้กับ Lert Farm ค่ะ เรามาถูกทางแล้วค่ะ Lert Farm เป็นฟาร์มวัวน้องใหม่ หากมีคำแนะนำติชมอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ